สวัสดีครับสมาชิก หวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับ ถามกันมานานหลายคนเลยว่าภายในปีหกสี่นี้ ไม่ทำหวยเหรอครับ พอดี ติดธุระนิดหน่อยนะครับเพิ่งเพิ่งกลับมา ก็ คิดว่าครั้งนี้น่าจะอยู่กันยาวๆนะครับก็ ด้วยด้วยโควิดด้วยก็เลยแบบว่าหายไปนานนิดนึงนะครับก็ วันนี้นะครับเอาสูตรสองตัวบนเข้าตรงๆนะครับ ตัวเดียวเน้นๆมาฝากนะครับจดดีๆนะครับวันนี้ นะครับสูตรสองตัวบนเน้นๆตัวเดียวนะครับ อ่าก่อนที่จะไปดูสูตรนะครับ คำเตือนนะครับ สมาชิกหวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับก็ สูตรการคำนวณของหวยเด็ดสองศรีในครั้งนี้เนี่ยครับเป็นเพียงแนวทางของตัวเลขเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยใต้ดินนะครับ หรือว่า สิ่งผิดกฎหมายนะครับสนับสนุนให้ทุกคน หา ซื้อตัวเลขที่เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่าโอเคไม่พูดมากนะครับเดี๋ยวไปดูเลยสูตรนะครับสูตรก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับสองสูตรด้วยกันก็จะเป็นสูตร หลักสิบนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับซึ่ง สูตรหลักสิบของผมนะครับก็ จะใช้เป็นนะครับ หลักสิบนะครับก็จะได้เป็นหมื่นนะครับบวกด้วย พันบวกพันบวกพันบวกหน่วยบนแล้วก็บวกหกคงที่นะครับจะเป็นหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นพันเอ้ย แสนบวกพันบวกพันบวกร้อยบวกร้อยแล้วก็สี่คงที่นะครับตัวเลขมีแค่นี้เลยนะครับ ลองคำนวณตามดูนะครับมาดูตัวเลขตัวแรกนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นของเดือน อ่า วันที่หนึ่งเดือนสองนะครับปีสองห้าหกสี่นะครับ อ่า ตัวเลขก็จะเป็นนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนกุมภา ผลผลที่ออกก็คือเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะครับข้างล่างออก เก้าเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวเครื่องคิดเลขหน่อยเดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อน ก็นะครับสูตรแรกเขาบอกว่าอะไรครับหมื่นหมื่นก็คืออะไรครับ หนึ่ง บวกด้วย หลักพันก็คือสอง บวกพัน บวกพัน นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ด เจ็ดก็คือหลักหน่วยบนนะครับ อ่าแล้วก็บวกด้วยหกคงที่ ผลลัพธ์ที่ได้ได้อะไรนะครับกดเครื่องคิดเลขตามเลย นะครับ อ่า หนึ่ง บวก สองบวกสองบวกสอง บวกเจ็ด บวกหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือยี่สิบนะครับ นะครับเราก็ใส่ยี่สิบ นะครับแต่เราจะใช้ ตัวท้ายนะครับ ก็คือเลขศูนย์ อ่าตัวต่อมานะครับ สูตรเขาบอกว่าแสนบวกพันบวกพันบวกร้อยบวกร้อยแล้วก็สี่คงที่นะครับแสนก็คือ เก้าบวก พันนะครับพันก็คือ สอง บวกสอง แล้วก็ร้อยสองครั้งนะครับก็คือสาม บวกสาม บวกด้วยสี่คงที่นะครับสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับกดเครื่องเลขตามเลย เก้าบวก เก้าบวก สองบวกสองบวกสามบวกสามบวกสี่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสามนะครับ อ่าได้เฉพาะเลขสามนะครับ ซึ่ง นำมารวมกันจะได้ ศูนย์ สามนั่นเองนะครับ มาดูกันว่างวดต่อไปหวยออกอะไร นะครับ อ่างวดประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หวยออกนะครับ สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สามนะครับก็เข้าเต็มๆไปนะครับ เข้าตรงๆไปสองตัวบนหนึ่งตัวเน้นๆนะครับเข้าไปตัวแรก สูตรเดินดีนะครับ อ่ะตัวต่อมานะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ อ่าหมื่นก็คือสองบวกด้วยพันคือ สี่บวกสี่ บวก สี่ บวกด้วยสามแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น สี่ บวก สี่ สองครั้ง บวกด้วย หก หก แล้วก็สี่คงที่นะครับ กดเครื่องคิดเลขครับ สองบวก สี่บวกสี่บวกสี่บวกสามบวกหก ได้สาม ได้ยี่สิบสามนะ นะครับ ตัวต่อมา หลักหน่วยนะครับสี่บวก สี่บวกสี่บวกหกบวกหกบวกสี่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือยี่สิบแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่คำนวณได้นะครับก็คือ สาม แปดนะครับ อ่า ได้สามแปดนะครับ มาดูกันว่างวดต่อมานะครับหวยออกอะไร งวดประจำวันที่หนึ่งเดือน มีนาคมพศสองห้าหกสี่นะครับ หวยออกไปที่แปดสามห้าห้าสามแปดนะครับ ก็เข้าไปอีกแล้วนะครับเป็น อีกหนึ่งงวดก็คือสามแปดนะครับเต็มเต็มครับ ต่อมานะครับไปอย่างรวดเร็วนะครับ สาม บวกด้วยห้า บวกห้าบวกห้า บวกแปดบวกด้วยหกคงที่ หลักหน่วยแล้วครับ หลักหน่วยก็จะได้เป็นแปดบวกด้วย ห้า บวก ห้า บวกห้า บวกห้านะครับแล้วก็บวกด้วย สี่คงที่นะครับ คำนวณเลย สามบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกแปด บวกหกผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือสามสิบสอง สามสิบสอง อ่า ต่อมา แปด บวกห้าบวกห้าบวก ห้าบวกห้าแล้วก็บวกด้วยสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสองเหมือนเดิมนะครับ ผลลัพธ์สองตัว นะครับหลักสิบและหลักหน่วยมารวมกันนะครับก็จะได้เป็น สอง สองนะครับ อ่าทีนี้ เรามาดูงวดประจำวันที่ งวดต่อมานะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนมีนาคมนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ หวยออกไปที่ นะครับ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สองนะครับซึ่งเราคำนวณได้ สอง สองนะครับก็เข้าเป็นงวดที่สามติดต่อกันนะครับ อ่าย้อนมาดูย้อนมาดู เห็นไหมครับ ใครไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ก็มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน สองห้า หกสี่นะครับเป็น อ่าเรียกได้ว่าเป็นงวดที่เป็นโบนัสเที่ยวสงกรานต์แล้วกันนะครับ ก็งวดนี้นะครับเดี๋ยวจะไปอย่างช้าๆนะครับหลักหมื่นของเราก็จะเป็นเลข เก้าใช่ไหมครับ เก้าบวกด้วยหลักพันสามครั้งนะครับก็คือ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยบนก็คือเลข สองนะครับแล้วก็เป็นเลขหกคงที่นะครับ อ่า คำนวณเลยครับ จะได้เป็น เห็นไหมครับ เก้าบวก ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองบวก หก อ่ะกดผิดเอาใหม่เก้าบวก ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวก สองบวก หก นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เท่าไหร่ครับคำนวณตามไปเลย สิบ เจ็ดใช่ไหมครับสิบเจ็ดใช่ไหม ตัวต่อมานะครับ หลักแสนก็คือเลขแปดนะครับบวกด้วย หลักพันสองครั้งพันสองครั้งก็คือเลขศูนย์นะครับพันสองครั้งก็คือศูนย์บวกศูนย์ บวกด้วย หลักร้อยสองครั้งใช่ไหมครับก็คือเลขสี่บวก สี่นะครับแล้วก็เลขสี่คงที่อีกทีนึงนะครับก็คือเลขสี่ ผลลัพธ์ที่ได้คือเท่าไหร่ครับกดเครื่องคิดเลขเลย แปดบวกศูนย์บวกศูนย์ บวกสี่บวกสี่ แล้วก็บวกสี่คงที่ใช่ไหมครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบอ่า เห็นไหมครับเห็นอะไรหรือยังเห็นอะไรหรือยัง อ่า เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม อ่า ไฮไลท์ให้ด้วยไฮไลท์ให้ด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้เลยแล้วกันนะครับก็งวด งวด ประจำ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้า หกสี่นะครับ สองตัวบนนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับมาแน่นอนนะครับ ทุกคนหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเจ็ดศูนย์ นะครับผมว่าอั้นแน่นอนเลยครับต้องรีบซื้อนะตัวนี้นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ นะครับสำหรับ หวยเด็ดสองสีนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีโชคถูกหวย นะครับแล้วก็นำเงินที่ถูกหวยไปร่วมทำบุญด้วยนะครับทำบุญตามวัดต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ